เอาใจวัยรุ่นกันอีกแล้วนะ วันนี้ผมมากับ HONDA JAZZ GK หนึ่งจุดห้า V Plus สีขาวพี่ ปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้นะเลขไมล์เป็นแค่ หนึ่งแสนสามพัน กว่าโลเองนะ ถือว่าใช้งานน้อยมากนะสำหรับรถปี สองพันสิบหก นะคันนี้ อ่า คันนี้นะครับเป็นตัว V Plus นะ มีจุดเด่นก็คือ ตัวนี้จะไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector ธรรมดานะครับ ได้ไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานแบบนี้เลยพี่ นะจัดทรงแต่งหล่อมาให้แล้วนะคันนี้นะ พร้อมกับตัวล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบ เลยนะ ดอกยางหนาๆนี่เห็นไหมว่าจัดทรงดีนะครับนะ เพราะว่าถ้าจัดทรงไม่ดีเนี่ยเป็นรอยกินยางหมดแล้วตรงนี้นะแต่ว่าอันนี้จัดทรงดีไม่มีกระแทกยางแน่นอนนะตัวซุ้มล้อนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มขวาและแก้มซ้ายเลยนะครับ ได้กุญแจ smart keyless มีให้ด้วยนะคันนี้ ด้านในนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ หน้าหลังเลยนะเบาะหนังหน้าหลังแบบนี้เลยนะครับพวงมาลัย multi ฝั่งซ้ายพี่นะครับวิทยุหน้าจอ touch screen นะครับแอร์ออโต้แบบนี้เลยพี่นี่ปุ่มสตาร์ทมีให้เลยเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดตัวรถดีกว่าว่าคันนี้น่าใช้งานยังไง แต่บอกเลยว่าถ้าสนใจนะรีบจัดรีบจองเลยของ rare หายากนะแจ๊สนะสำหรับที่ผมบอกเลยว่ามาแป๊บเดียวไปแน่นอนถ้าพี่ชอบจับจองมาก่อนเลยพี่นะครับ ผมมั่นใจตัวรถผมอยู่แล้วว่า รถผมดีจริงนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซลมินทออโต้นะ วันนี้ผมมากับ HONDA JAZZ GK หนึ่งจุดห้า V Plus สีขาวสวยๆรถยนต์แฮชแบ็กห้าประตูแบรนด์ Honda และ Jazz บอกเลยว่า อีกไม่นานจะเป็นของ rare item แน่นอนนะ อันนี้ก็เป็นของ rare item แล้วนะ ทุกคนตามหากันนะ ถ้าใครสนใจบอกเลยว่ารีบจับรีบจองกันเลยนะ เพราะว่ามาเร็วไปเร็วแน่นอนคันนี้นะครับอ่าเซลเซลผมมีสิบกว่าคนนะพี่นะ ถ้าพี่ชอบพี่อย่าคิดเยอะ เดี๋ยวผมพี่ดูรายละเอียดคลิปเสร็จพี่จองมาได้เลยนะครับ ผมมีการตรวจรถก่อนส่งมอบทุกคันก่อนรับชมรายละเอียดตัวรถกันผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ พี่ๆทุกท่านอ่ามาที่รายละเอียดด้านหน้ากันเลยคันนี้จะได้เป็นไฟหน้าเป็นแบบ multi reflector นะพี่ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ในโคมแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้ทำเปลี่ยนเปลี่ยนหลอดไฟมาแล้วนะ เป็นสีขาวใสสวยๆเลยนะครับตามสไตล์เขาแหละแจ๊สพี่นะกระจังหน้าเป็นสีดำแบบ piano black แบบนี้เลยพี่นะครับป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนกรุงเทพให้นะครับ พี่ไม่ต้องห่วงเลย แล้วดูคิ้วโครเมียมตรงนี้นะ สวยงามมากนะครับพี่นะแล้วยังมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ จากโรงงานแบบนี้เลยพี่นะครับถือว่าเป็นรถน่าใช้งานในหนึ่งคันเลยนะก็อ่านะมาต่อที่ด้านข้างเลย นี่ล้อแม็กนะครับ อันนี้ได้เป็นล้อแม็ก อาร์ อี สามสิบขอบสิบห้านะครับนะรักยางอะไรเนี่ย วายฟรีอะไรวะเนี่ยเนี่ยนะครับ อันนี้เลยพี่นะดอกหนาๆแน่นๆเลยนะครับ พี่นะใช้งานได้ยาวๆเลยยางปียี่สิบสามพี่ยางปียี่สิบสามนะดิสเบรกหน้ามีให้แบบนี้เลยจัดทรงแต่งหล่อให้แล้วนะพี่ดูทรงนี่โคตรเฟี้ยวเลยนะเนี่ยเนี่ยโคตรแบบว่าโคตรเฟี้ยวแล้วแบบว่าไม่ขูดด้วยนะไม่ขูดอ่ายางด้วยนะจัดทรงดีมากๆเลยนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะตอนนี้จะอยู่ที่แก้มซ้ายและแก้มขวานะพี่นะคันนี้จะอยู่ที่แก้มซ้ายและแก้มขวาแบบนี้เลยนะกระจกมองข้างนะครับนี่คันนี้อ่าข้างในปรับ ข้างในเนี่ยปรับไฟฟ้านะพี่นะข้างในปรับไฟฟ้าแต่อันนี้เป็นพับมือ นะอันนี้เป็นพับมือพี่นะครับแล้วก็ ที่เปิดประตูสีเดียวกับตัวรถนะครับเป็นกุญแจ smart keyless มีให้แบบนี้เลย นะอันนี้เป็นตัว V พัทนะพี่ในส่วนของด้านใน นะพี่ดูพวกนี้ ตรงนี้เป็นหนังนะพี่นะตรงนี้เป็นหนัง นี่แล้วตัดกับตัวสีเทาตรงนี้นะครับแล้วดูประตูนะไม่มีรอยซีดหรือรอยแตกรายงานเลยพี่ นะครับสวยงามมากๆยางขอบประตูด้านล่างอยู่ครบๆแบบนี้เลย นะแล้วดูเม็ดอาร์ที่ประตูนะพี่สวยๆงามๆไปเลยแล้วดูชอล์กแต้มสีตรงนี้จากโรงงานยังอยู่เลย นะครับถือว่าสวยน่าใช้งานมากเลยนะแล้วก็ยังได้พรมดักฝุ่นแบบนี้ด้วยนะพรมดักฝุ่นแบบนี้ดีนะพี่นะพรมดักฝุ่นแบบนี้ดีมากเลย น้ำจะดักฝุ่นกองฝุ่นได้ดีมากเลยแล้วก็สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้ นะพรมตัวนี้ตอบโจทย์นะสำหรับการใช้รถยนต์ นี่ครับแล้วก็ดูเบาะหนังนะครับนี่เบาะหนังทรงดีๆทั้งหน้าและหลังเลยนะไม่มีรอยฉีกขาดตะเข็บไม่มีปริเลยพี่ นะครับตะเข็บไม่มีปริเลยคอนโซลเห็นไหมว่าใหม่ๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยยังได้ส่งหน้าจอทัชสกรีนมาให้แบบนี้กันด้วยพี่ นะครับถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคันนี้แล้วดูโครงสร้างกันต่อ นะครับนี่เม็ดอาร์เร่งแถวแบบนี้เลยนะครับนะเม็ดอาร์เร่งแถวแบบนี้เลยนะน่าใช้งานมากคันนี้บอกเลย นะดูตรงประตูประตูเนี่ยมาดูน็อตเดิมโรงงานเลยพี่ เนี่ยน็อตเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับนะพี่ได้รถสวยรถเจ๋งไปใช้แน่นอนพี่นี่เพจ ตรงรุ่นของ Honda นะแล้วตัวนี้scuff plate นะเวลาขึ้นลงกันรองเท้าขูดสีได้ นะครับ <coughs> มาต่อที่ห้องโดยสารด้านหลังกันดีกว่า นะเดี๋ยวมาต่อที่ห้องโดยสารด้านหลังกัน นะพี่คันนี้นี่เห็นไหมดู นะพรมดักฝุ่นมีให้เต็มลำแบบนี้กันไปเลยพี่นะตรงกลางวางแก้วน้ำได้เบาะด้านหลังนี่สามารถอ่าที่เก็บสัมภาระด้านหลังนี่แบบนี้ได้เลย นะครับเบาะหนังทรงสวยๆทรงดีๆแบบนี้กันเลยพี่ นะครับเจ๋งมากคันนี้บอกเลยนะครับแล้วดูนี่โครงสร้าง เนี่ยพี่ดูเม็ดองเม็ดอาร์แบบนี้เลยพี่นะครับไปหารถใช้งานอยู่คันนี้ไม่ผิดหวังผมบอกเลยเลยว่าคันนี้ไม่มีผิดหวัง ดูพวกตัวล็อกประตูตัวนี้เห็นไหม ชอล์กแต้มสีโรงงานยังอยู่เลยพี่นะครับชอล์กแต้มสีโรงงานยังอยู่เลยตาปลาตรงนี้ก็ยังอยู่เห็นไหม อ่าแสดงให้เห็นถึงความเดิมนะครับตาปลาตัวเนี้ย แล้วพี่ดูนี่ล็อกเด็กนะครับใช้งานได้ปกติเลยนี่แบบนี้เลยพี่ตัวล็อกเด็ก นะครับแล้วก็นี่ดูประตูด้านหลังนะครับเห็นไหมพวกชอล์กแต้มสีโรงงานยังอยู่แบบนี้เลยนะครับใครหารถใช้งานอยู่นะครับผมแนะนำเลยนะคันนี้นะสำหรับ Honda Jazz จี เค หนึ่งจุดห้า V Plus นะพี่ผมให้ดูซุ้มล้อซ้ายก่อน ล้อหลังซ้าย นี่น็อตไทเทเนียมแบบนี้เลยพี่ยางดอกหนาๆเลยเห็นไหมว่าไม่มีร่องรอยของอ่าตัวซุ้มขูดยางเลยนะพี่ นะแล้วก็ตัวนี้ก็ซุ้มเดิมเลยพี่ นะครับเห็นไหมว่ายางกันคงกันโคลนอยู่ครบๆพี่ใครสนใจนะคันนี้ราคานี้เลยพี่สามแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท ฟรีดาวน์ได้ผ่อนหกพันพี่นะครับสนใจจองเลยพี่ไม่ต้องคิดเยอะ จองจากไฟแนนซ์หรือซื้อสดนะผมขอแวตเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นนะครับจบที่สามหกเก้าได้เลยพี่ นะครับแล้วก็นี่เสาอากาศแบบครีบฉลามมีให้แล้วก็ นี่ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อยู่ด้านหลังนี้เลย ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านหลังนี้เลย นะคิ้วโครเมียมด้านหลังมีให้แบบนี้เลยโลโก้ i v Tech นะครับ นะนี่โลโก้แจ๊สนะครับ แล้วก็คันนี้ยังได้ในส่วนของท่อ นะครับท่อซิ่งด้วยนี่ปะ นี่ปลายท่อไดไทเทเนียมให้เรียบร้อยเลยเสียงนุ่มๆนะเสียงไม่แบบว่าโบกเวกโวยวายเยอะ นะเสียงแบบไม่โบกเวกโวยวายเยอะพี่ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างขวางเลยพี่ไม่ว่าพี่จะเก็บเอกสารหรือกระเป๋าเดินทาง รถคันนี้ตอบโจทย์ทุกการเดินทางแน่นอนพี่ นะครับ แล้วดูฝาท้ายไม่เคยแกะ เนี่ยพี่ดูฝาท้ายไม่เคยแกะนะครับนี่พี่ได้น็อตเดิมๆแบบนี้ไปใช้กันเลย นะครับ เนี่ยสวยงามมากๆพี่เห็นไหมน็อตเดิมๆแบบนี้โช้คเชิคใช้งานได้ปกติเลยพี่ นะครับโช้คใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แล้วดู ตรงนี้คอนโซลดูด้านหลังนี่เห็นไหมว่าเงาเงาแบบนี้เลยพี่ ไม่แตกรายงานนะครับ ไม่ซีดเลยเห็นไหม นะครับ แล้วตรงนี้ก็ไม่มีร่องรอยของการไขด้วยนี่พี่ดู เห็นไหมไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะ ถือว่าเป็นรถที่เดิมมากๆนะครับ พี่คันนี้ นะแล้วในส่วนนี้ นี่แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบๆเลยพี่ แม่แรงเครื่องมืออยู่ครบๆกันแบบนี้เลย นะครับเราผมแก้วนี่แล้วก็ยางอะไหล่ไม่เคยใช้ด้วย เห็นไหมพี่นะแล้วดูอ่างอ่างเดิมเลยเนี่ยเห็นไหม ยาแนวเดิมโรงงานอยู่แบบนี้เลยพี่นะครับ นะบอกแล้วว่ารถคันนี้สวยจริงนะสวยมากๆเลย ถ้าชอบมาจัดกันไปได้เลย นะมาชมในส่วนของตัว โครงสร้างด้านขวากันบ้างพี่เหลี่ยมคมสันอยู่ครบๆแบบนี้กันเลยพี่ นะเหลี่ยมคมสันอยู่ครบแบบนี้เลยนะใครชอบ จัดได้เลยไม่ผิดหวัง นะครับ แล้วดูข้างขวากันบ้างดูโครงสร้างด้านขวากันบ้างดูบงดูเบาะเห็นไหมว่าเบาะไม่มี แตกไม่มียับนะตะเข็บไม่มีปีเลยนะครับพี่ นะมันสวยจริงๆคันนี้ แล้วก็นี่ดูเม็ดอาร์ค เม็ดอาร์คเร่งแถวแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานกันไปเลยพี่ นะครับ ชอบก็จัดประหยัดทำไมนี่คำนี้มีอยู่จริงนะพี่ คำนี้มีอยู่จริง แล้วก็เบาะคนขับปรับสูงต่ำได้นะพี่เบาะคนขับปรับสูงต่ำได้นะครับผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีเลย นะครับ แล้วก็นี่ อย่างไรช็อคแต้มสีโรงงานอยู่แบบนี้เลย นะครับไฟตัดหมอกกดได้จากตำแหน่งนี้นะพี่นะแล้วก็มีระบบ Econ Mode ระบบการลื่นไถลให้ นะครับพวงมาลัย multi นะครับ ฝั่งซ้ายเลย นะครับพวงมาลัย multi ฝั่งซ้ายเลยพี่อันนี้ นะครับผมดับรถก่อนนะนี่ นะครับ แล้วก็ไปอยู่หน้าจอ touch screen นะครับแอร์ auto แบบดิจิตอลเลยพี่นะครับแล้วตรงนี้ก็เสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้เสียบ ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็นี่เสียบหัวชาร์จได้เลย นะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวที่เป็นในส่วนของตัว Logitech นะครับ มีให้แบบนี้เลยพี่นี่เนี่ยตัว Logitech นะโอ้โหคุ้มอ่ะคันนี้โคตรคุ้มเลยนะได้ที่บังแดดนะแล้วดูฝ้าใสๆแบบนี้เลยพี่ เนี่ยขาวจั๊วเลยนะฝ้าขาวจั๊วเลยนะตรงนี้ก็วางแก้วน้ำได้ อีกต่างหากนะครับ แล้วก็ดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อนี่ เนี่ยพี่ดูเนี่ยเม็ดอาร์คแบบนี้เลยนะครับสวยงามจริงๆคันนี้ ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆเลยแต่ผมพาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อดีกว่า นะครับผมไม่ลืมให้ดูตรงนี้ แก้มนะพี่เห็นไหมแก้มไม่มีแกะนะชอล์กแต้มสียังอยู่แบบนี้เลยนะครับทั้งแก้มขวาและแก้มซ้าย นะสวยงามมากนะเลขไมล์แสนโลนะชอบจับจองเลยพี่นะโอนเข้าบัญชีบริษัทอยู่แล้วไม่ต้องห่วงเรื่องนั้น นะครับเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดูห้องเครื่องหน่อย มาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันพี่นี่ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลย นะครับไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มหรือรอยน้ำมันรั่วซึมเลยนะพี่ นะครับห้องเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะ ห้องเครื่องยังใหม่อยู่เลยนะพี่เห็นไหมว่าดูคันลงคันหน้าไม่เคยแกะด้วยหมุดเดิมโรงงานยังอยู่เลย นะครับแบตเปิดนะครับเดี๋ยวเช็คให้ใหม่หมดเลยนะแล้วดูพี่ดูจากแนวโรงงานนะของ Honda เป็นสไตล์แบบนี้นะ ของ Honda เป็นสไตล์แบบนี้นี่เดิมจริงนะพี่นะฝากระโปรงไม่เคยแกะอีกต่างหากพี่ดู นะฝากระโปรงเดิมๆไม่เคยแกะเลยพี่นะเพราะเนี่ยบาร์โค้ดยังอยู่เลย นะแล้วก็ในส่วนของมอก เนี่ยพี่ นะครับแล้วดูแก้มซ้ายก็ไม่เคยแกะเห็นไหมดูน็อตเดิมโรงงานหมดเลยนะครับ ถ้าชอบนะพี่ไม่ผิดหวังแน่นอนพี่ออกไปพี่ไม่โดนใครติแน่นอนว่ารถพี่ไม่สวยเพราะคันนี้มันโคตรสวยเลย สวยจริงๆพี่นะครับนี่ยางตัวนี้ยังอยู่เลยนะ นะครับแล้วก็เม็ดอาร์คนี่ตาปลาเนี่ยที่ผมบอกเนี่ยดูความเดิมเนี่ยดูตาปลาตัวเนี้ย เนี่ยมีให้ทั้งขวาและซ้ายเลยพี่นะครับอ่าเป็นไงนะผมปิดฝาโปร่งก่อน นี่แหละครับเป็นไงกันบ้างพี่สำหรับ HONDA JAZZ จี เค หนึ่งจุดห้า V Plus ปีสองพันสิบหกจดทะเบียนสองพันสิบเจ็ดคันนี้พี่ นะจัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับถ้าชอบนะพี่ผมให้ราคานี้เลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อน หกพัน บาท พี่ไม่ต้องใช้เงินออกรถมาจะบาทเดียวเลยหรือว่าซื้อสดผมขอแวต หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วกันขอจบที่ สามแสน สามหมื่น เอ้ย สามแสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับรวมแวตรวมโอนหมดเลยพี่นะครับอ่าสนใจโทรเบอร์ศูนย์แปดหกสามสี่เจ็ดห้าสามสี่หนึ่งนะจองได้รีบจองนะมาก่อนได้ก่อนผมบอกได้เลยนะผมเซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ